อุ๊ยต้องแรงๆวะ ดูสี่ตัวก่อน
ต้องเอามาแปะ
โอ้ โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องๆวันนี้แม่กับน้องดิมจะมารีวิวของเล่นอีกแล้วนั่นก็คือ
ขอโทษค่ะลูก บาบบี
น้องดิมบอกว่ามันคือ Bumblebee นะมันเป็นรถแปลงร่างทุกคนที่แม่ว่าคันกำลังพอดีไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปแล้วแม่ว่ามันน่ารักดีแม่สั่งมาทั้งหมด4คัน4สีเลยหรือเปล่าซ้ำหรือเปล่า เรา <laughs> ลองมาดูกันนะทุกคนน้องดิมเกาะเดี๋ยวแม่กับน้องดิมจะแกะคนละ2กล่องนะอ่ะน้องดิมเอากล่องไหนกล่องหนึ่ง
นี่
นี่ไม่วันนี้เอาไหนให้เลือกเอาสุ่มเอาโอเคน้องดิมแกะ2กล่องนี้แม่จะแกะ2กล่องนี้นะเรามาดูกันว่าแม่กับน้องดิมอะได้สีอะไร แม่จะเลือกแม่จะให้ดูกล่องกันทุกคนดูดิ
บา บีเนี้ยเขาอยู่ต่างประเทศ
<laughs> เนี่ยจะมีทั้งหมดแบบนี้เลยนะตามแบบนี้เลยเห็นไหมแล้วก็จะแปลงร่างถ้าชนกับอะไรอย่างเงี้ยจะแปลงร่างเป็นคนมาต่อมาเป็นบับเบิ้ลบีอย่างเงี้ยมาต่อสู้กันได้เท่เนอะทุกคนว่าไหมแม่ว่ากล่องก็น่ารักดีนะเดี๋ยวเราลองมาแกะข้างในกันดูว่าแม่ได้สีอะไรมานะ โอ้ ของแม่ได้สีแดง โอ้แดงขาวทุกคนดูแดงขาวนี่เวลาเป็นรถดูอย่างเท่ แล้วเวลาเป็นหุ่นนี่เวลาชนปุ๊บเขาจะขึ้นเด้งมาเป็นแบบนี้เลยนี่เห็นปะเท่มากมา โอเค แล้วเดี๋ยวแกะให้ครบ4คันก่อนแล้วเดี๋ยวเรา
แม่
แกะให้ครบ4คันก่อนแล้วเดี๋ยวเราลองเล่นกันดูนะน้องๆว่าชนแล้วจะเด้งต่อสู้กันได้จริงไหม กล่องที่2 ดิมได้สีอะไรว้าวดิมได้สีขาวอุ้ยของน้องดิมเหมือนเป็นอันนี้เลยเป็นรถตำรวจใช่ไหมลูก
อุ้ย
police จริงๆด้วยทุกคนให้เพื่อนๆดูหน่อยนะน้องดิมนี่ทุกคนดู police เห็นปะดูของน้องดิมเท่อะเป็นรถตำรวจปึ๊บปึ๊บโอ้นี่เวลาเด้งมาแล้วจะเป็นตัวแบบนี้เลยโอ้เท่ตัวนี้เท่ โอ้ ตัวที่สองเอ้ย <laughs> คันที่สองต่อไป คันที่สามและคันที่สี่กำลังจะแกะแล้วนะบัดนี้ แกะยากเพราะว่ามันติดเพชรใสด้วย ตรงนี้ไม่สีอะไรเห็นยัง
ยังเลย
โอ้ยไม่ได้สีน้ำเงินไม่ได้สีขาวน้ำเงินโอ้ ทุกคนดู โหมันเหมือนลัมโบกินี่เหมือนกันนะเนี่ยอะไรพวกเนี้ยทุกคนรถแพงๆเนาะดูดิดูดิดูดิชนปุ๊บปัง นี่เขาจะขึ้นมาเป็นแบบนี้อ่ะ นี่เห็นนะอาวุธนี่สีน้ำเงินของแม่ดูดินี่ทรงแบบนี้ โอ้ยกดไม่ลงโอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ๋อต้องจับขึ้นมาน้องดิมได้ยังครับน้องดิมคันที่สี่ของน้องดิมได้สีอะไรครับลูก
ไม่รู้
ลองแกะดูซิลองแกะดูซิ ใช่ไหมช่วยไหมแม่เอาเทปใส่โอ๊ยมันเป็นได้สีเหลืองสวยอะสีเหลืองแบบสดใสสวยมากเลยอุ้ยมีเหมือนหน้ากล่องเลยนี่อันนี้ ใช่เปล่า <laughs> โอ้
ก็ เฮ้ย
เท่อะ ต้องกดลงไปให้มันดังกึกอย่างนี้ นี่ขอดูหน่อยขอดูหน่อยนี่ทุกคน
มันเหมือน
นี่ รถของน้องดิมนะ เราได้มาทั้งหมด 4สีใช่ไหมเหลืองแดงน้ำเงินแล้วก็รถตำรวจนะมาโอเค
โคน
รถตำรวจนะ มาโอเค
นี่ไงน้องดิมมันเด้งแล้วทุกคนเดี๋ยวเราลองมาชนกันดูนะ
นี่เขา
บู เฮ้ยต้องเอาอันนี้ออกก่อนแม่เอาผ้าออกนะทุกคน
อันนี้เพื่อนกัน
จริงเหรอลูก
ใช่เพื่อนกันสีฟ้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ปุ่ม
โอ้ น้องดิมเราลองมาชนกันหน่อย ทุกคนดูนะ อุ้ย ต้องแรงๆวะ
ไม่ใช่
กระเด็นทำไงอ่ะ ต้องทำไงลูก ต้องชนแรงๆเหรอต้องขับไปชนแรงๆหรือเปล่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยหันผิดด้านหันผิดด้านทุกคนดู ต้องยกขึ้นมากดอย่างนี้ลูกนี่ ต้องนี่ เดี๋ยวลองตั้งให้เพื่อนๆดูก่อน4ตัวตั้งให้เพื่อนๆดู4 ตัวก่อน
ต้องเอามาแปะ
โอ้ ต้องชนแรงๆเหรอลูก
ใช่
นี่ทุกคนดู4ตัว1 2 3 4น้องดิมชอบสีอะไร น้องดิมชอบรถตำรวจนะผู้พิทักษ์ ชอบสีเหลืองเราชอบรถตำรวจรถสีเหลืองเหรออ่ะถ้างั้นให้น้องดิมเลยแล้วแม่เป็นสีแดงกับสีน้ำเงินอ้าวก็ที่น้องดิมแกะใช่ไหมมาโอเคเราลองมาชนแข่งกันลูกอุ้ยเราต้องยกขึ้นมา ทุกคนเวลาปิดอะปิดแบบนี้ไม่ได้นะเห็นปะเขาไม่ลงเราต้องยกขึ้นมาแล้วเราก็กด แบบนี้ อุ้ยแต่แม่โดยรวมแม่พอใจมากเลยนะ
ดู ต้องชนแบบนี้
โอ้ คันละไม่ถึง100นะทุกคนน่าจะ 50-60 กว่าบาทนี่แหละแม่จำไม่ได้ละ
ดูต้องทำแบบ นี้
โอ้
มันก็เลยจะเป็นมือข้างเดียว
แต่ขึ้นไม่สุด เป็นของเล่นเด็กผู้ชายที่ แม้ว่าผู้หญิงค่อนข้างเล่นยากหน่อยเพราะว่ามันใช้ความรุนแรงนะทุกคนดู แม่กลัวอยู่นะ
ดู
ไหนไหนไหน โอ้ <laughs> มันมีอ๋อทุกคน เวลาเราไถออกไปอย่างเงี้ย ล้อเขามีความหนืดหนืดก็คือล้อเขาสามารถไถต่อไปได้ดูตามแรงที่เราดัน โอ้ ขอลองหน่อยนะ โอ้ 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 มันจะพังไหมอะลูก ถ้าเราเล่นแรงๆมันจะพังไหมอะ
ไม่
จริงเหรอโอ้เท่อะดิมชอบไหมอะ แล้วถ้าอย่างนี้วิ่งได้ไหมโอ้ทุกคนถ้าเป็นหุ่นยนต์ก็ยังวิ่งได้นะดูดู นี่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 โอ้ย โอ้ โหค่อนข้างรุนแรงแต่แม่คิดว่า น่าจะสะใจสำหรับเด็กเด็กเด็กผู้ชายน้องๆผู้ชายแน่เลยเวลาเล่นแม่ว่ามันมันดีนะมันมีความหนืดที่ล้อมันไม่ได้แบบไถแล้วแบบก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กไปอ่ะแม่ว่า แม่ว่าตอบโจทย์ดีอยู่นะแล้วก็ราคาไม่แพงถ้าสมมุติว่าเล่นแล้วมันพังก็ไม่น่าเสียดายเท่าไหร่ บวกกับแม่ว่าล้อเขาดีอ่ะล้อเขามีความหนืดหนืดอ่ะทุกคนล้อเขามีความหนืดหนืดแบบเกาะถนนดีอยู่นะแต่ว่าเสียดายที่เวลาเราถอยหลังแล้ว ถอยหลังแล้วเขาก็ถอยหลังแหละแต่ว่าแม่ชอบคันที่แบบเวลาเราถอยหลังแล้วมันจะเดินหน้าอะไรอย่างเงี้ย น้องดิมชอบไหมคะสรุปของเล่นชิ้นนี้น้องดิมชอบไหมเต็ม10น้องดิมให้กี่คะแนน ถ้าเต็ม10ให้กี่คะแนนลูก น่าจะได้100 คะแนนนั่นแหละตั้งใจเล่นขนาดนี้ทุกคน <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้แม่น้องดิมก็มารีวิวของเล่นเท่ๆน่ารักน่ารักมันๆให้น้องๆได้ พิจารณากันว่าอยากได้ไม่อยากได้นะ <laughs> แม่ว่าเฟี้ยวดีน้องดิมชอบแม่คิดว่าน้องๆก็คงชอบนะถ้าได้ลองเล่นดูนะโอเคสำหรับคลิปนี้แม่น้องดิมไปแล้วนะจ๊ะฝากน้องๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่กับน้องดิมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
หุ่นยนต์หุ่นยนต์
บายบา
เออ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 
ย ข้าไปก่อนนะ
โบ
ไป